ค่ะเราไปต่อกันที่เรื่องจังหวัดพังงานะคะอำเภอเกาะยาวมีประเด็นปัญหาการบุกรุกพื้นที่โดยนายทุนนะคะนำไปสร้างเป็นรีสอร์ทมีการออกเอกสารสิทธิ์ที่ผิดกฎหมายนะคะผู้สื่อข่าวของเราคุณชนทิชารอดกันภัยยังคงเกาะติดอยู่ที่นั่นแล้วก็มีรายงานพิเศษเรื่องของโมเดลการปราบนายทุนที่รุกพื้นที่จากชาวบ้านมาฝากกันในทีมล่าความจริงค่ะ
กลุ่มตัวแทนชาวบ้านตำบลเกาะยาวใหญ่อำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณบ้านพักหมู่ที่สี่ตำบลเกาะยาวใหญ่เพื่อตรวจสอบว่าที่ดินตรงตามเอกสารขอทำประโยชน์สคหนึ่งเลขที่สามสิบหรือไม่ การร่วมกันตรวจสอบที่ดินของชาวบ้านในวันนี้เป็นการจำลองสถานการณ์เสมือนจริงที่เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษฝึกให้ชาวบ้านร่วมกันตรวจสอบที่ดิน หลังพบปัญหานายทุนบุกรุกพื้นที่ของพวกเขาพื้นที่สงวนของรัฐโดยออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ เจ้าหน้าที่ให้ชาวบ้านเก็บหลักฐานในแปลงที่ดินเกิดเหตุโดยให้สังเกตว่าเป็นหมู่บ้านหมู่ใดอยู่บริเวณที่ดินโดยรอบทั้งสี่ทิศว่าตรงตามเอกสารสิทธิ์หรือไม่
มันบอกว่าที่ตรงนี้เป็นอะไร พอได้ไหมฮะถ้าสมมติมันหายไหมสามหนึ่งหาย
ครับ อ่าอ่า
ดูข้างเคียงของที่ดินแปลงนี้แปลงนี้
Kau
เนี่ยนะ
แปลงข้างหลัง
ma lua
อ่าอ่าอ่าได้
เขาบอกว่าที่ดินตรงนี้เป็นของใคร
อ่า อ่าใช่ใช่
nhà đứa nào bà
นะมันจะมีสามสี่ด้านเนี่ยมีมันจะมีโฉนดแล้วถ้าเขาออกโฉนดนะครับ ก็ต้องมีโฉนดอยู่นะครับ
ตัวนี้ก็หมายเลขที่ดินก็ไม่มี
ไม่มีครับจะว่างว่างเป็นแผ่นละว่างนะฮะแต่ถ้ามีการออกโฉนดเรื่องน้องสามเนี่ยก็จะมีการขีดตำแหน่งที่ดินลงไว้ตรงนี้
แต่เมื่อตรวจสอบพื้นที่ทั้งการตรวจสอบด้วยตาเปล่าและการใช้แอปพลิเคชันกลับพบว่าสคหนึ่งเลขที่สามสิบที่เป็นของชาวบ้านหลังนี้กลับถูกนำไปขอเอกสารสิทธิ์นสสามกในพื้นที่ภูเขาติดชายทะเลของเกาะยาวใหญ่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่หมู่เดียวกันและเพื่อให้การตรวจสอบของชาวบ้านชัดเจนมากยิ่งขึ้น เจ้าหน้าที่พร้อมชาวบ้านจึงเดินทางต่อไปยังพื้นที่ที่ใช้สคหนึ่งทับที่ของชาวบ้าน และพบว่าสคหนึ่งเลขที่สามสิบ ถูกออกเอกสารสิทธิ์เป็นนสสามกทับที่ภูเขาจริง หนึ่งในชาวบ้านตำบลเกาะยาวใหญ่บอกว่าพวกเขาประสบปัญหาครอบครองที่ดินมือเปล่ามาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ แม้มีที่ดินอยู่อาศัยแต่กลับไม่สามารถออกเอกสารในการครอบครองได้ เนื่องจากก่อนหน้านี้พวกเขาไม่ได้ไปแจ้งการครอบครองเพียงเพราะขาดความรู้ความเข้าใจ แต่ต่อมาอยากจะแบ่งที่ดินผืนเล็กๆให้กับลูกหลานจึงหวังทำเรื่องขอเอกสารสิทธิ์ แต่กลับมีกลุ่มนายทุนร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านนำเอกสารสิทธิ์ของเขาไปออกทับที่ภูเขาและพื้นที่สงวน โครงการนี้จึงถือเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้
เมื่อไปตรวจดูแล้วก็อาศัยเอกสารที่ทางคณะวิทยากรเขานำมาเป็นบทเรียนนะครับมาศึกษาที่ตรงนั้นก็รู้สึกรู้ว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ที่ชาวบ้านก็อยู่อาศัยจริงมาแต่เดิม ที่ที่มีปัญหาคือไม่สามารถจะเอาเอกสารสิทธิ์ได้ ทีนี้จากเอกสารที่เพิ่มเติมมาจากทางคณะวิทยากรนะครับก็ได้รู้ว่าที่ของเขานั้นมีผู้ไปออกโฉนด อยู่ที่อีกแห่งหนึ่ง อีกด้านหนึ่งของของของเกาะเลย ก็เลยจะมาดูพื้นที่ตรงนี้ครับที่ที่ได้ออกมาดูพื้นที่จริงว่าจากโฉนดที่อยู่ในบริเวณเมืองในในชุมชนตรงนั้นกลายเป็นมาที่อยู่ที่ริมหาดติดทะเลตรงนี้
รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเปิดเผยว่าชาวบ้านในตำบลเกาะยาวใหญ่กว่า เจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือนที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินของตนเอง การที่ให้ชาวบ้านร่วมกันตรวจสอบพื้นที่ก็อาจทำให้ชาวบ้านที่เหลือสามารถครอบครองสิทธิ์ได้อย่างถูกต้อง และยังเป็นการป้องกันปัญหานายทุนออกเอกสารสิทธิ์ทับที่ของชาวบ้านอีกด้วย
เราเราก็เลยตั้งศูนย์อำนวยการ ความเป็นธรรมอย่างมีส่วนร่วมขึ้นมา ตรงนี้ฮะเราจะเอาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเกาะยาวทั้งหมดรูปรอยแผนที่ข้อมูลเอกสารทั้งหมดนะครับเอาไว้ที่ศูนย์เรียนรู้ดังนั้นชาวบ้านถ้ามีประเด็นอะไรต่างๆก็สามารถที่จะไปค้นหาข้อมูลจากตรงจุดนี้ได้ อีกส่วนหนึ่งที่เราใช้คือเครื่องมือทางเทคโนโลยีที่เรา พัฒนาโปรแกรม ดี เอส ไอ Map เข้ามาช่วยในการอำนวยความสะดวกในการตรวจสอบเบื้องต้นว่าพื้นที่จุดใดๆก็แล้วแต่ถ้าเรารู้ตำแหน่งหรือพิกัดแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ตำแหน่งหรือพิกัดพิสูจน์เบื้องต้น หลังจากที่พิสูจน์เบื้องต้นแล้วก็จะดูรูปรอย ของเอกสารสิทธิ์เบื้องต้น นะครับว่าว่าตรงรูปรอยกันไหมซึ่งเราเรียกว่าการเดินตรวจสอบสภาพพื้นที่
รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษยังเปิดเผยอีกว่าอำเภอเกาะยาวถือเป็นพื้นที่นำร่องสำหรับโครงการศูนย์การเรียนรู้การอำนวยความยุติธรรมของกรมสอบสวนคดีพิเศษที่ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการครอบครองที่ดินในประเทศไทย เนื่องจากชาวบ้านที่นี่มีความร่วมมือความร่วมใจในการป้องกันปัญหากลุ่มนายทุนบุกรุกพื้นที่ ซึ่งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษจะขยายโครงการนี้สู่ประชาชนทุกพื้นที่เพื่อให้ทุกคนได้ร่วมกันปกป้องผืนป่าของไทย ชนทิชารอดกันภัย นาว ยี่สิบหก รายงาน